สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของคนรักเทคโนโลยีและกลาโหม วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในสุดยอดนวัตกรรมทางทหารของประเทศไทย ระบบขีปนาวุธ เค ดี ยี่สิบเอ็ด แพลตฟอร์มระยะไกลสุดล้ำนี้กำลังเป็นที่พูดถึงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปชมทั้ง ดีไซน์ภายนอก สมรรถนะ ภายในห้องควบคุม ระบบความปลอดภัย จุดขายพิเศษ ราคา และปิดท้ายด้วยบทสรุปที่คุณห้ามพลาด พร้อมแล้ว ไปกันเลย ขีดขีดขีด ภายนอก เริ่มจากความประทับใจแรก รูปลักษณ์ภายนอกของระบบขีปนาวุธ เค ดี ยี่สิบเอ็ด ติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกขนาดใหญ่แบบ สิบ ล้อพร้อมตัวปล่อยขีปนาวุธที่ดูแข็งแกร่ง ตัวรถทาสีเขียวทหารพร้อมแถบเตือนสีเหลืองสะดุดตา โครงสร้างภายนอกถูกออกแบบให้ดูทรงพลัง ด้วยกรอบโมดูลาร์แบบพิเศษ ช่องระบายความร้อนที่ป้องกันการตรวจจับด้วยอินฟราเรด และโครงเหล็กเสริมแรงสำหรับการเปิดตัวขีปนาวุธแนวตั้ง ที่โดดเด่นคือเสาเรดาร์โดมตรวจจับและอุปกรณ์รบกวนสัญญาณที่ช่วยให้ เค ดี ยี่สิบเอ็ด กลายเป็น ป้อมเคลื่อนที่ ที่แท้จริง ขีดขีดขีด สมรรถนะ มาถึงหัวใจของระบบ สมรรถนะ เค ดี ยี่สิบเอ็ด ถูกออกแบบมาเพื่อความแม่นยำความเร็วและระยะไกลด้วยระยะยิงสูงสุดถึง แปดร้อย กิโลเมตร มันสามารถทำลายเป้าหมายสำคัญได้อย่างแม่นยำ ตัวขีปนาวุธใช้ระบบขับเคลื่อนเชื้อเพลิงแข็ง สามารถยิงได้รวดเร็วโดยไม่ต้องอุ่นเครื่อง ระบบนำทางใช้ทั้งดาวเทียม ระบบ อินเอ เชียลอ และเซ็นเซอร์จับความร้อนเพื่อความแม่นยำสูงสุดยิงด้วยความเร็วมากกว่ามัคห้าและมีวงกลมคลาดเคลื่อนเพียง สาม เมตร ระบบขับเคลื่อนของรถเป็นแบบดีเซลผสมไฟฟ้าทำให้สามารถขับเงียบในระยะสั้น พร้อมช่วงล่างอิสระและขับบนเส้นทางสมบุกสมบันได้อย่างมั่นใจ ขีดขีดขีด ภายใน เมื่อเข้ามาภายในห้องควบคุมจะพบความทันสมัยเกินคาดห้องควบคุม เค ดี ยี่สิบเอ็ด รองรับลูกเรือ สาม คน ผู้บังคับการ ช่างเทคนิค และผู้ขับขี่ แผงควบคุมเป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบหน้าจอสัมผัสพร้อมระบบสื่อสารเข้ารหัสและจอแสดงข้อมูลเรียลไทม์ เบาะนั่งเป็นแบบกันแรงกระแทกปรับอุณหภูมิได้พร้อมเกราะป้องกันแรงระเบิดมีระบบออกซิเจนฉุกเฉินและห้องโดยสารแบบแรงดันสูงสำหรับการปฏิบัติการในเขต ซี บี อาร์ เอ็น มี เอ ไอ ผู้ช่วยคอยติดตามสถานะเป้าหมายความปลอดภัยและข้อมูลทางเทคนิคตลอดเวลา เสมือนสมองที่สองในสนามรบ ขีดขีดขีด ระบบความปลอดภัย เมื่อพูดถึงอาวุธที่ทรงพลังระบบความปลอดภัยต้องยอดเยี่ยม เค ดี ยี่สิบเอ็ด มาพร้อมระบบป้องกันหลายชั้นเช่นระบบบล็อกความปลอดภัยอัตโนมัติ เกราะกันแรงระเบิด ระบบดับเพลิงอัตโนมัติ และการป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือระบบทำลายตัวเองที่สามารถเปิดใช้งานได้หากเสี่ยงตกอยู่ในมือศัตรู และยังมีโครงสร้างห้องคนขับต้านแรงระเบิด พร้อมทางออกฉุกเฉินด้านบน ความปลอดภัยของลูกเรือมาก่อนทุกอย่าง ขีดขีดขีด จุดขายพิเศษ อะไรที่ทำให้ เค ดี ยี่สิบเอ็ด โดดเด่น หนึ่ง มันคือระบบที่ผลิตในประเทศช่วยลดการพึ่งพาต่างประเทศสนับสนุนอุตสาหกรรมไทยและเพิ่มขีดความสามารถด้านกลาโหม สอง เป็นรุ่นแรกที่มีระบบล็อกเป้าหมาย สาม ชั้น จี พี เอส ภาพจากกล้อง และเซ็นเซอร์จับความร้อนขีปนาวุธสามารถมองเห็นและติดตามเป้าหมายได้เอง สาม ปรับตัวได้กับทุกสภาพอากาศไม่ว่าจะเป็นร้อนชื้นฝนหรือในป่ามันก็ยังยิงได้อย่างแม่นยำ สุดท้ายคือความ modular อัปเกรดง่ายไม่ต้องเปลี่ยนทั้งระบบเมื่อเทคโนโลยีใหม่มา ประหยัดและยั่งยืน ขีดขีดขีด ราคา เรื่องราคานั้นแม้ข้อมูลอย่างเป็นทางการจะถูกเก็บเป็นความลับ แต่จากการวิเคราะห์คาดว่าราคา เค ดี ยี่สิบเอ็ด อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงเก้า ล้านดอลลาร์ต่อชุด เทียบกับระบบของสหรัฐหรือรัสเซียที่อาจสูงถึง สิบห้า ล้านดอลลาร์ ถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งโดยเฉพาะหากใช้ในประเทศหรือส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน ขีดขีดขีด สรุป บทสรุปของขีปนาวุธ เค ดี ยี่สิบเอ็ด คืออะไร มันคือการผสมผสานระหว่างพลังทำลาย เทคโนโลยีล้ำสมัย และความภาคภูมิใจของชาติเป็นการแสดงออกว่าประเทศไทยสามารถพัฒนาอาวุธขั้นสูงด้วยตัวเองได้ ตั้งแต่รูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งสมรรถนะที่แม่นยำระบบความปลอดภัยที่ล้ำหน้าไปจนถึงราคาที่เข้าถึงได้ เค ดี ยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธ แต่มันคือแพลตฟอร์มการยับยั้งภัยคุกคามในอนาคต หากคุณสนใจเทคโนโลยีทางทหารในเอเชีย อย่ามองข้าม เค ดี ยี่สิบเอ็ด ขีปนาวุธนี้คือก้าวใหม่ของประเทศไทยสู่เวทีโลก หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ด้านล่างว่า คุณคิดว่า เค ดี ยี่สิบเอ็ด สู้กับระบบอเมริกาหรือรัสเซียได้ไหม พบกันใหม่ในคลิปหน้า